สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับ The Rabbit กันอีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับผมอภิมานอภิบาลศรี
ครับผม
และคุณนนท์บางรักนะครับแหม
ครับนะฮะโอ้โห วันนี้นะเรียกว่าเป็นเทปพิเศษครับพี่
อ่า
นะครับผมเพราะวันนี้เราจะไขข้อข้องใจทุกอย่างเลยนะฮะ เรื่องของคอนเซปต์เกี่ยวกับ
คอนเซปต์ของ บี จี เอฟ ซีฤดูกาลนี้ว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรจนมาถึงวันนี้
ครับผม ครับ ครับ
นะครับ การย้ายเข้าย้ายออกนักเตะรวมถึงความพร้อมต่างๆของทีม
โอ้โห วันนี้เราเจาะลึกขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
แน่นอนครับวันนี้เตรียมสว่านมาดอกใหญ่เลยอะ
ครับ ครับผม
กะเจาะเต็มที่เลย
นะฮะ
ใครที่จะมาตอบคำถามเหล่านี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าเป็นใคร
ครับ
ผมเชื่อว่าทุกคนรออยู่ครับครับและขณะนี้เราอยู่กับคุณปวิณ ภิรมย์ภักดีนะครับ ประธานสโมสรฟุตบอลบางกอกกลาสหรือว่าบางกอกกลาส เอฟ ซี ของเรานั่นเองครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แหมวันนี้
นะฮะ
นานๆครั้งนะ
ครับ
ครั้งล่าสุดนี่ฮอตฮิตน่าดูที่คุณปวิณมาออกรายการกับเรา
ครับผม โอ้โห นะฮะคน
ครั้งนี้ก็
คนดูเรียกว่าเรือนแสนนะฮะ
อืม
นะฮะ
ก็ประเด็นมันร้อนแรงซะขนาดนั้น
ถูกต้องครับผม
อ่า <laughs> มาแต่ละครั้งไม่ธรรมดานะครับอ่า
ครับ
วันนี้ก็คือคุณปวิณมีคำตอบที่หลายๆคนสงสัย
ครับผม
นะครับ วันนี้คุณปวิณพร้อมที่จะตอบทุกเรื่องนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของสโมสรฟุตบอลบางกอกกลาสในฤดูกาล สองพันสิบหก ที่กำลังจะเปิดฉากขึ้นนะครับ
ครับ
กับคำถามแรกเลยครับคอนเซปต์ของ
อ่ะ
บี จี เอฟ ซี No Mercy
จริงๆแล้วต้องให้เครดิตทีมงานนะฮะ
อ่า
No Mercy ทีมงานทุกคนเลยของของสโมสร
ครับ
เพราะว่าเราก็ทุกทุกปีเราก็มีธีมของเรามาตลอด
ครับ
ครับ
นะครับ แล้วก็เผอิญปีที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับว่าเราเราก็ disappoint ค่อนข้างที่จะเยอะมาก เพราะว่าปีก่อนหน้านั้นเราก็ได้ถ้วย
ครับ
เอฟ เอ คัพมา
ครับ
ใช่ไหมฮะ ปีที่แล้วเราก็หวังว่าจะได้สักถ้วยใบหนึ่ง
ครับ
ครับ
นะครับ แต่เราก็อย่างที่บอกแพ้ทีมที่ดีที่สุดในประเทศ
อืม
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดสองถ้วยเลย
ครับ
ครับ
นะครับ บวกกับ เส้นทางการที่โอกาสที่จะไปเล่น เอ เอฟ ซี เองก็มีแต่เราพลาดแมตช์สุดท้าย
อือฮึ
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกก็คือเป็นค่อนข้างที่จะ เอ่อ เสียใจเล็กน้อย
ครับ
ครับ
นะครับที่เราไม่ได้อะไรมาเลย เพราะฉะนั้นปีนี้เราก็เลยพยายามที่จะเปลี่ยนคอนเซปต์ใหม่ว่า เราต้องโหดขึ้นแล้ว
อือฮึ
นะครับ เราต้องพูดได้ว่าภาษาฝรั่ง no mercy เนี่ยมันค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ
ครับ
อือฮึ
ว่าไม่ว่าจะเป็นบทบาทในสนามบทบาทนอกสนาม
อือฮึ
หรือว่าทุกอย่างเนี่ยมันต้องค่อนข้างโหด
ครับ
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 ดังนั้นคือต่อไปนี้ทีมไหนที่มาเจอกับเราไม่ว่าจะเหย้าหรือเยือน
โหดแน่นอน ครับผม
หลั่งน้ำตาแน่นอน
โอ้โฮ นะฮะ
เพราะเราจะไม่เมตตาเขาอีกแล้ว
คือเมื่อกี้นี่ขยายความเลยคือเหมือนกับโหดตั้งแต่ขั้นตอนการบริหารไปจน
ครับ
จนถึงแข่งขันเลยใช่ไหมพี่
โดนหมดเลยครับทุกคน
ครับผม
นะครับไม่ว่าจะโอ้โดนหมดเลยครับ
ผมโดนไหม
โดนหมดเลยครับ
โดนหมดเลยนะครับ โอเค
เอ่อ
เพราะ
ครับ
ร้อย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 กว่าชีวิต
งั้นก็
ครับ
อยู่ที่ในสโมสรนี่โดนหมดเลยฮะ
โอ้โฮ
อ๋อ
นะฮะนั่นนั่นคือคอนเซปต์
นะฮะ
งั้นคุณนนท์โดน
เรา
ครับผมจริง
คนแรก
ๆ ผมว่า soft กว่านี้ก็ได้ <laughs> ถ้ามันจะโดนถึงผมด้วยนะฮะ อ่ะถือว่าเรียบร้อยไปแล้วนะครับคำถามต่อไปครับพี่ปุ๊ก
อ่ะ ครับ ครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชุดแข่งขันดีกว่า
ครับ
อย่างที่เราใส่อยู่นี้มีที่มาที่ไปยังไง
นะครับ ชุดเขียวดำเนี่ยคอนเซปต์ก็คือว่าปีที่แล้วเนี่ยเราไปแบบ plain จริงๆนะครับ
อือฮึ
เราอยากจะโชว์ความเขียวให้มันเด่นมาก
ครับ
แล้วเขียวปีที่แล้วมันค่อนข้างจะออกเขียวแบบ emerald เขียวเลย
ครับ
อืมฮึ
นะครับ ไม่ใช่เขียวแบบบางๆ หรือว่าอ่อนๆเลยนะครับก็ก็เข้าใจแฟนบอลเองก็บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ค่อยชอบนะครับปีนี้มาเนี่ยพอมันไปกับคอนเซปต์ของ
อือฮึ ครับ
No Mercy เนี่ย
ครับ
ยังไง No Mercy เนี่ยมันเป็นความความความแรง
อา ครับ
ชนิดหนึ่งจะเขียวอย่างเดียวเนี่ยก็คงลำบากนะครับ แต่ถ้าเกิดมันมีความดำดำเข้ามาเนี่ยอยู่ในชุดเนี่ยมันก็เหมือนกึ่งกึ่งมีความมืดของ
อืม ครับ
พูดง่ายๆคือความเพิ่มความดุเข้าไป
มันอยู่ในตัว ทำนองนั้น
ครับ
อ่าฮะ
แหละครับ ชุด away
อ่า
อือฮึ
ชุดเยือนครับ
มีคนบอกผมมาว่าสีขาวปีนี้จะดี
ครับ <chuckles>
อ
จืริงๆแล้วหลายคนด้วย
ม
ครับผม
นะครับ บอกว่าสีขาวปีนี้จะดี เพราะนั้นเราก็เลยเปลี่ยน away ชุด away ให้เป็นสีขาวนะครับ อาจจะมีค่าค่าสีน้ำเงินด้วย
อืม ครับ
นะครับ ไม่ให้มันน่าเบื่อ
ไม่ให้มันแบบจางไปนิดนึงอะไร
ใช่
อะฮะ
อย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ
ฮะผม
ครับ
ในเวลาเดียวกัน เรามีปัญหาเล่นนอกบ้านมาโดยตลอด
ครับ
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สีขาวเป็น เป็น เป็น เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าน่าจะนำโชคให้กับเรา
อือฮึ
ในเวลาเราเล่นนอกบ้าน
ครับ
แต่ผมสงสัยเพิ่มอีกนิดนึง
ครับ
กางเกงสีส้มครับ
อ่า อันนั้นก็ที่มาที่ไปนะครับ
<laughs> ครับ
กับถุงเท้าสีเหลือง
ครับ
อะฮะ
นะครับ อย่าลืมอันนั้นนะครับ ขาวส้มเหลืองเนี่ย
<laughs> ขาวส้มเหลืองอ่า
ครับ
ผมสังเกตนักฟุตบอลของเราเนี่ยเวลาเล่นในบ้านเนี่ยเขาตื่น
ครับ
ตื่นตัวอยู่ตลอด
อือฮึ
นะครับ เพราะมีแฟนช่วยให้กำลังใจเขา
อืม ครับ
เราเล่นบนหญ้าเทียม เล่นในบ้านอะไรยังไงเนี่ย
ครับ
อือฮึ
รู้สึกเขาให้ ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ทุกครั้งที่ไปเล่นนอกบ้านค่อนข้างที่จะ ตื้อ
ดู
อืม
เงียบๆอย่างนี้ไหมครับ
ง่วง
ครับหนูง่วง
อ๋อ <laughs> ง่วง
อยากกลับบ้าน
ครับ
เออฮะ
นั้นก็เลย
<chuckles>
ผมก็เลยบอกว่าทำยังไงดี
ครับ
สีขาวมันก็ plain
อ่าฮะ
อ้าวสีส้ม เขาสามารถเห็นสีส้มเพื่อนของเขาใส่อยู่
ครับ
อาจจะทำให้เขาตื่น
อ๋อ คือสีมันสว่าง
อืม
นะครับอ่
สีมันแส
ครับผม
า
บแสบตาอะไรประมาณนี้
ลงไปไปเห็นเหลืองอีกอ้าวไปกันใหญ่เลย
โอ้โฮ ทีนี้วิ่งกันคึกเลย
นะครับ นั่นแหละครับก็คือว่าเป็น
นะครับ
psychology อย่างหนึ่ง
ครับผม
นะครับหวังว่าเขาจะตื่นได้ตลอด
อ๋อ
เก้าสิบ นาที
คือมีการใช้สีสันเพื่อเพิ่มแรงกระตุ้น
ครับ ครับ
ใช่ครับ
อ่าในพลังในตัวเพื่อจะออกมา
อ
คืรับถูกต้องครับ
ม นะครับ
น่าสนใจคำถามต่อไปครับมีคนถามถึงเกี่ยวกับนักเตะของเรา
ครับ อะฮะ
ที่เสริมเข้ามาในฤดูกาลนี้
ครับ
ก็ต้องให้เครดิตทางโค้ชจุนนะครับ
ครับ
ครับ
กับทีมงานแล้วก็ทางคุณสุประสิทธิ์ด้วยนะครับเพราะว่าโค้ชจุนเองเนี่ยอยู่เรามาสักพักแล้วแล้วเขาก็เห็นหมดแล้วว่า
ครับ ครับ
ตำแหน่งไหนที่มันขาดจริงๆนะครับตำแหน่งไหนที่เราสามารถที่จะดึงผู้เล่นจากรังสิตขึ้นมาได้
ครับ ครับ
อืม
ตำแหน่งไหนที่มันจำเป็นที่จะต้องซื้อเข้ามา
ครับ
นะครับเราก็เห็นชัด
ครับ
ปีที่ผ่านมาเป็นปีที่เรายิงประตูได้ไม่เท่ากับปี สองพันสิบสี่
ครับ
ครับ
นะครับแต่ว่าเราเสียประตูน้อยกว่า
ครับ
ปี สองพันสิบสี่ ค่อนข้างเยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็เลยสับกันอยู่
อืม
นะครับปีของ สองพันสิบสี่ เรามีกองหน้าที่ยิงประตูได้เยอะแต่ในเวลาเดียวกันกองหลังเรา
ครับ เกมรับไม่ค่อยดี
ค่อนข้างห่วยตอนนั้น
อืมอืมอืม
ครับ
นะฮะมา สองพันสิบห้า กลับกัน
ครับ
นะครับกองหลังแน่นขึ้นแมตต์สมิธเข้ามาช่วยกับไม่ว่าจะเป็นเอ็กหรือประวินวัฒน์เอง
อือฮึ
ครับ
ครับ
เนี่ยสองคนนี้ก็มาชัวร์ขึ้น
ครับ
นะครับต่อปรากฏกองหน้าเรายิงไม่ได้
อืม ครับ
นะพอมาปีนี้เราก็เลยคิดว่าการที่เรามีแมตต์สมิธอยู่
ครับ
อือฮึ
นะครับยืนบัญชาการอยู่บวกกับเป็นกัปตันทีมด้วยปีนี้บวกกับกองหลังที่พูดได้ว่าผ่านมาปีสองปีที่พูดได้ว่า
ครับ
experience เยอะขึ้น
คือกระดูกกระดูกโต
อือฮึ
อืมไม่ว่าจะเป็นเจ้าปอยซึ่งกลับมาจาก
กระดูกแข็งขึ้น อ่าฮะ
การเจ็บขึ้นมา
ครับ
ครับ
ระยะหนึ่งนะครับรวมไปถึงผู้เล่นอื่นที่เรามีอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เราคิดว่าเราน่าจะเสริมกองหน้า
อืม
นะครับแล้วก็ระบบที่เราเล่นค่อนข้างที่จะชัดเจนอยู่แล้วเราเล่นบนพื้น
ครับ
อืม
นะครับการต่อบอลเพราะนั้นเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับคนที่เป็นเมตรเก้าสิบหรือเมตรเก้าห้าที่ไม่สามารถที่จะ
ครับ อืม
control บอลบนพื้นได้ดีกว่าตัว
ใช่ถูกต้อง
ครับ
ตัวที่ไม่สูงมาก
เพราะฉะนั้นคอนเซปต์นี้พอคุยกันกับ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 โค้ชจุน
อือฮึ
เขาเองก็ก็รู้ดีอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
นั้นเขาก็เป็นคนที่จะไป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 ทำการบ้านมาตรงนี้แล้วเพื่อที่จะมาเสนอ
ครับ
ทางฝ่ายบริหารครับ
หลายๆคำตอบจากหลายๆคำถามที่ถามคุณประวินไปเนี่ยผมเชื่อว่าแฟนบอลหลายท่านชัดเจนนะครับกับคำตอบที่ได้มาเดี๋ยวช่วงหน้ามีชัดเจนยิ่งกว่านี้อีกครับพักสักครู่ครับ
ครับ ครับผม ครับ ครับ
เป้าหมายฤดูกาลนี้
อยากไป เอ เอฟ ซี อยากได้ถ้วยสักใบหนึ่ง
ครับ
ครับ ครับเรายังอยู่กับคุณปวิณ ภิรมย์ภักดีนะครับประธานสโมสรฟุตบอลบางกอกกลาสนะครับที่ช่วงที่แล้วตอบคำถามไปเรากับเราไปพอสมควรเลยทีเดียว
ครับ ครับ
ช่วงนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของเป้าหมายและก็แผนการทำทีมในฤดูกาลนี้นะครับเริ่มคำถามแรกเลยครับทุกคนอยากรู้มากเป้าหมายฤดูกาลนี้เป็นยังไงครับ
ครับ ครับ
อยากไป เอ เอฟ ซี อีกรอบหนึ่ง
อืม
ครับ
อ่าคำถามนี้ชัดเจนนะครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากได้ถ้วยสักใบหนึ่ง
ครับ
ครับ
นะครับ ถ้วยอะไรก็ได้ แต่ว่าในเวลาเดียวกันก็ขอไป
อือฮึ
เอ เอฟ ซี ด้วย
ครับผม
อืม
นะครับนั่นคือเป้าหมาย
ก็คือ ก็คือได้ถ้วยหนึ่งถ้วยกับหนึ่งในสาม
ครับ
อืมหนึ่งในสามถ้าเกิดมันทะลุเป้าไปเป็นที่หนึ่งก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับชัดเจนมากนะครับ
ครับ หวังถึงไว้เขาเรียกว่าแชมป์ไทยลีกเลยไหมพี่
ลูกฟุตบอลนะฮะ
ครับ
อ่า
เกมนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้
ครับ
แต่อย่างที่บอกอย่างที่ผมบอกแหละคือ ถ้าเราสามารถที่จะประคองตัวเองได้เหมือนปีที่แล้วเลขแรกที่เราเล่นดีมากเลขสองเนี่ยเราก็มีสิทธิ์นะครับ
ครับ
แต่อย่างที่บอกเราไปตายตอนจบ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกก็คือปีนี้คงต้องแก้ไขตรงนี้ให้ได้
อือฮึ ครับผม
เพราะฉะนั้นในใจลึกๆผมเชื่อว่า
หวัง
หวังถึงแชมป์
ครับ
ครับ
นี่เป็นคำตอบแรกที่เราเคยได้ยินเพราะว่าก่อนหน้านี้จะเป็นหนึ่งในสามตลอด
ครับ
นะครับนี่ก็คือครั้งแรกที่เราได้ยินว่าเราหวังถึงแชมป์
ครับผมแต่แค่
นะครับกับไทยลีกนะไทยลีกนะ
ครับผม
อันนี้คือมีหลายคนก็ถามมาเหมือนกันเกี่ยวกับการวางรากฐานของทีมนะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ ครับ อือฮึ
Academy ที่ตอนนี้เรากำลังทำยามาโอกะอานาสกะนะครับรวมถึงรังสิต
ครับ
เอฟ ซี เป็นยังไงครับ
ครับ
คือ Academy เนี่ยมันเป็นเจตนารมณ์ตั้งแต่ต้นของ
ครับ
ครับ
สโมสรนี่อย่างที่บอกฮะทุกถ้าทุกคนทราบประวัติของบางกอกกลาส เอฟ ซี มาก่อนเนี่ยจะรู้เลยว่าเราทำ Academy ก่อน
ครับ
มาทำทีมทีมในไทยพรีเมียร์ลีกในปีศูนย์
ครับ
ครับ
เก้า ด้วยซ้ำ
ครับ
นะครับ แล้วก็เราก็ทราบดีว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันหนีไม่พ้นหรอก เพราะว่าต้องยอมรับว่า inflation ของค่านักเตะเนี่ย
ครับ
นะครับมันแพงขึ้นเรื่อยๆ แล้วบางทีมันแพงเวอร์
อือฮึ
ครับ
จริงๆนะครับ
อือฮึ
แล้วก็อย่างที่บอกเราเป็นสโมสรที่งบประมาณวางชัดเจน
ครับ
อือฮึ
ไม่ใช่ว่าเต็มที่เท่าไหร่เท่ากัน
ครับ
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้เงินเนี่ยทำยังไงที่ใช้เงินให้คุ้มค่าที่สุด
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นหนีไม่พ้นกับการที่เราจะต้องดึง Academy ขึ้น
ครับ
อืม
มานะครับ เรามีเบสเงินเดือนของแต่ละคนที่วางไว้ว่าชัดเจนเลยว่าถ้าเกิดมันเกินในระดับนี้ไป
ครับ
ครับ
แล้วเราไม่สามารถที่จะรั้งเขาอยู่ได้ เราก็ต้องเป็นที่จะต้องขายเขาหรือปล่อยเขา
ครับ
อือฮึ
ซึ่งที่ผ่านมาก็จะเห็นว่าหลายคนหลุดออกไปว่าทำไม บี จี ไม่รั้งเอาไว้
อือฮึ
นะครับ มันเกินงบประมาณ
ครับ
อืม
นะครับ ก็ต้องยอมรับ ถ้าเกิดเราทุ่มไปกับตรงนี้อีกส่วนหนึ่งเราไม่สามารถที่จะเอาเงินไปลงตรง
ครับ
ตรงที่เรามีปัญหาจริงๆได้เนี่ย มันก็เกิดมันก็มันก็กลายเป็น
อือฮึ
domino effect นะ
ครับ
ปัญหามันก็ไปเรื่อยเลย โดยที่ว่าแก้จุดนี้เสร็จก็ยังมีปัญหาจุดตรงนี้นะฮะ
อืม
ในเวลาเดียวกันเด็กเราก็เริ่มเห็นผล
ครับ
ครับ
นะครับ ก็ต้องยอมรับว่าทำมาตั้งแต่ปี สองพันหก เจ้าทอสอยู่กับเรามาตั้งแต่ สิบ สิบเอ็ด ขวบ
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นนโยบายที่วางไว้ตั้งแต่ต้นเนี่ยชัดเจนก็คือว่าในหนึ่งทีมเราจะต้องมี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาจาก our own academy
ครับ
อืม
นะครับ ส่วนอีก ยี่สิบ ก็คือผู้เล่นที่พูดได้ว่าอยู่กับเรามาสักพัก
ครับ
นะครับ และอีก ยี่สิบ ก็คืออาจจะต้องซื้อเข้ามา
เข้ามาใหม่
อือฮึ
นะฮะ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นโจทย์ที่ที่มันต้องวางให้ถูกต้องก่อน
ครับ
นะครับ
เพราะนั้นคือชัดเจนว่า Academy กับรังสิต เอฟ ซี คือฐานตรงนี้
อืมครับ
แล้วเชียงใหม่ เอฟ ซี ที่ตอนนี้มีข่าวว่าทางบก.กลาสเข้าไป manage
ครับ
ทีมทีมนี้อยู่เป็นยังไงครับ
อ๋อเชียงใหม่นี่คนละเรื่องเลยนะฮะ
นั่นแหละครับ
อือฮึ
เชียงใหม่นี่ไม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 ่ใช่ทีมเอ่อเอ่อจะบอกว่าจะไม่ใช่ทีม Academy หรืออะไรมันไม่เกี่ยวกันเลย
ฮะ
ครับ
นะครับเอ่อเอ่อเชียงใหม่ เอฟ ซี เป็นเป็นการร่วมมือระหว่างเรากับทางดร.อุดรพันธ์
ครับ
ครับ
นะครับ ซึ่งเข้าไปเพื่อที่จะพัฒนาบอลไทย
อือฮึ
พัฒนาเชียงใหม่
ครับ
นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราเห็น potential ของเชียงใหม่มากตรงที่ว่าเป็นเป็นเป็นพูดได้ว่าไม่เป็นรองโคราชเลยถ้าเกิด
ครับ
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 บอลอยู่ในระดับ ที พี แอล แล้ว
อ่า
อือฮึ
เนี่ยเพราะฉะนั้นเจตนารมณ์เราไปก็เพื่อที่จะไปช่วยบริหารจัดการทำยังไงให้
ฮะอ่าฮะ
อือฮึ
ทีมนี้ขึ้น ที พี แอล ให้ได้
ประสบความสำเร็จให้ได้
ครับ
ประสบความสำเร็จให้ได้ แล้วก็ต้องการให้สนามเนี่ยเจ็ดร้อยพรรษา
มัน
ครับ
นะครับ ที่สามารถจุได้เป็น สองหมื่น กว่าคนเนี่ย
ครับ
มันกลับมาเต็มใหม่นั่นคือโจทย์ของเรา
อือฮึ ครับ
นะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้ามีคำถามเด็ดๆที่คุณปวินจะต้องตอบแฟนบอลเพราะหลายๆคำถามมาจากแฟนบอลละทีนี้นะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาครับทำไมในทีมชาติเนี่ยมีนักเตะจากบางกอกกลาส
ครับ
เอฟ ซี น้อย
น้อย เบรกสุดท้ายนะฮะเรายังอยู่กับคุณปวิณ
ครับ
ภิรมย์ภักดีนะครับผมประธานสโมสรมาตอบคำถามแฟนบอลกันดีกว่า
ครับ อ่า
นะฮะอันนี้แบบว่าโกรธกันไม่ได้นะฮะเพราะว่าไม่ใช่จากผมนะครับหรือจาก
ออกตัวแรงเลยนะ
พี่ปุ๊กนะฮะเริ่มเลยไหมฮะ
เอออ่าคำถามแรกครับ
คำถามแรกครับ
แฟนบอลสงสัยว่าทำไมในทีมชาติเนี่ยมีนักเตะจากบางกอกกลาส เอฟ ซี น้อย
น้อย
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันผมต้องไปถามโค้ชโค้ชซิโก้เขา
เออ
โค้ชซิโก้ครับ
เออฮะ
ผมก็ไม่ทราบคือคือคือผมคิดว่าอย่างที่บอกนะฮะนักเตะ
ครับ
ของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเพิ่งขึ้นมา
ครับ
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วเป็นเด็กนะฮะหรือมันก็แก่ไปเลย
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มันไอ้ไอ้ไอ้ช่วงระหว่างกลางมันยังไม่ค่อยมีนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเด็กส่วนใหญ่ก็จะไปติดพวกยู
อือฮึ ครับ
ยี่สิบสาม ยู สิบเก้า มากกว่า
อืม
นะครับในเวลาเดียวกันชุดที่ควรจะติดตอนนี้ผมคิดว่าอายุก็เริ่ม
ครับ ครับ
มากกันละอาจจะเกินเกณฑ์อย่างที่แล้วแต่นโยบายของโค้ชแต่ละคนเรื่องทำทีมนะ
ครับ แล้วมันมีคำถามต่อเนื่องฮะที่แฟนบอลเขาเขาอยากรู้เมื่อกี้คือทำไมทีมชาติไทยไม่มีนักเตะ
อ่าอ่าอ่า
บี จี
อ่า
ไปอยู่อันนี้เหมือนกันฮะทำไม
ครับ
บี จี มีทีมชาติมาอยู่น้อย
อืม
เอ่อผมคิดว่าหนึ่งเนี่ยต้องยอมรับว่าราคานักเตะทีมชาติ
ครับ ครับ
เป็นราคาที่มันผมผมเองเนี่ยต้องยอมรับว่าผมสามารถเขาเรียกอะไรอ่ะไปเอา เกรด A ของต่างชาติมาได้
ครับ
บางส่วน
ครับ
นะครับ บวกกับผู้เล่นที่หนึ่งคนอาจจะสามารถเอามาอีกสามคนได้
อือฮึ
เพราะฉะนั้นบางทีเราก็ต้องดูตรงนี้อย่างที่ผมบอกมันก็กลับไปเรื่อง
ครับ
budget ใหม่
อืม
ตรงที่ว่าถ้าผมอยากจะได้คนนี้
อือฮึ
หนึ่งสโมสรเขาขายเปล่า
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วถ้าเขาจะขายเนี่ยในราคาเวอร์ๆเนี่ยผมคิดว่ามันก็คง
อือฮึ ไม่ ไม่ไม่คุ้มครับ
ไม่มีใครเอาหรอก
อือฮึ
นะครับแล้วทุกวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่สโมสรบางกอกกลาสอย่างเดียวลองไปดูสโมสรอื่นก็มีปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าบางทีเนี่ย
ครับ ครับ อือฮึ
ผู้เล่นทีมชาติที่เรามองเนี่ย
ครับ
เก่งไหมเก่ง
อือฮึ
แต่ก็อาจจะไม่ฟิตกับระบบเรา
อืมครับ
อันนั้นก็ต้องมองกันก่อนด้วยไม่ใช่ว่าอยู่ดีเนี่ยผมผ่านประสบการณ์นี้มาเยอะแล้วตั้งแต่ปี
ครับ
ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ถึงหนึ่ง
ครับ
ครับ
ผมไปเอาแต่ดารามาตลอด
อือฮึ
ซื้อเป็นว่าเล่นสุดท้ายไปเล่นกันไม่ได้
ครับ
อืม
อืม
เหมือนกับเป็นทีมรวมดาราต่าง
นะฮะ เพราะฉะนั้น
ครับ
คนต่างเล่น
แล้วเราก็ต้องยอมรับว่ายุคนี้โค้ชเองเนี่ยเป็นคนเป็นคนเลือก
ครับ
แล้วเขาก็จะต้องดูว่าคนไหนที่ถึงแม้อาจจะไม่มีชื่อเสียง
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดมาแล้วเข้าระบบได้ดีกว่า
ครับ
อือฮึ
มันก็จะช่วยทีมภาพรวมดีกว่า
อืม
ก็คือมองทีมเป็นภาพรวม
ครับ
ครับ
นะครับ มีอีกคำถามหนึ่งเกี่ยวกับ
ครับผม
ว่าทำไมหลังๆเนี่ยคงไม่คงจะเชื่อมโยงกันนะครับว่าทีมในในทีมของเราเนี่ยมีเยาวชนค่อนข้างเยอะ
ครับ อือฮึ
ทั้งในปีที่ผ่านมาแล้วก็ปีนี้รวมถึงที่คุณปวินพูดถึงในอนาคตก็คือแนวโน้มในเรื่องของการทำทีม
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ
คือต้องยอมรับว่า Academy เราเจ๋งมาก
อือฮึ
อืมอืม
ที่ผ่านมาสิบปีนะ
ครับ
ตรง ๆ เลย
ครับแล้วก็รังสิต
ครับ
เอฟ ซี ก็เจ๋งมาก
โอ้โฮ นี่นะ
โค้ชลุนทำได้ดีมาก
ครับ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถามหน่อยว่าถ้าเรามีโควต้าเด็กเอ่อ Academy เด็กที่ขึ้นมาได้เรื่อยๆเนี่ย
อือฮึ
ผมว่าหลายทีมอิจฉานะ
ครับ
นะฮะหลายทีมอิจฉานะแล้วก็ถามว่าให้ผมเนี่ยไม่เอาขึ้นมาเนี่ยแล้วคุณจะมี Academy ไว้ทำไม
อาถูกต้องครับ
ก็คือไม่มีเหตุผลนะที่จะไม่เอาขึ้นมา
อ่า
ในเมื่อเขาดี
อ่า
นะฮะ
อ่าผมต้องยอมรับอย่างอ่าง่ายๆอนันต์บัวแสง
ครับ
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 บุรีรัมย์ยังเอาไปเลย
เอาไปครับ
อือฮึ
นะฮะในมุมมองผมก็รู้สึกดีนะ
ครับ
เพราะ
เพราะว่าหนึ่งเนี่ยเขาเติบโตมาจากเรา
อ่าครับ
ครับ
สองเนี่ยเขาเข้าระบบเรา
ครับ
ครับ
เราพยายามที่จะเอาเข้าเข้าระบบแต่มันขาดอะไรทุกอย่าง
ครับ
ซึ่งโค้ชก็มองว่าอาจจะไม่ใช่แต่ไม่ใช่ว่าเขาไม่เก่งนะเขาอาจจะเก่งแต่ว่าอาจจะไม่เข้าระบบเรา
อือฮึ ครับ
ครับ
แล้วเราไปอยู่บุรีรัมย์อาจจะดีก็ได้
บุรีรัมย์ ครับ
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกเราเราเราภูมิใจในในแง่ของเด็กที่เราปั้นขึ้นมา
ครับ ครับ
วสันต์เองก็ไปอยู่
ครับ
สุพรรณ
อือฮึ
จริงไหมฮะเพราะฉะนั้นเราภูมิใจตรงนี้มาก
อือฮึ
อืม
นั่นก็แปลว่าเราต้องมีอะไรดีจากจาก
ใช่ครับ
Academy ของเรา
พอพอพูดถึง
ถึงถึงรังสิต
Academy นะครับ
ครับ
เรามีการ ตอนนี้เรามีเซเรโซชัดเจนที่สุดกับทีมดังๆในยุโรปตอนนี้เรายังเป็น
ครับ
เรายังมีอยู่ไหมครับ
ก็มีเลเวอร์คูเซนอยู่นะ
อือฮึ
ครับ
เลเวอร์คูเซนเองก็เราก็มีการส่งผู้เล่นไปอยู่กับ Academy ของเลเวอร์คูเซนอยู่ตลอด
ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็เขาเองก็สนใจผู้เล่นเราหลายคนนะฮะแต่อย่างที่บอกบางทีมันไม่ใช่ว่า
ครับ
เขาสนใจแปลว่าเขาเอาไปได้นะ
ครับ
อือฮึ
เราก็ต้องมองว่าบทบาทของผู้เล่นเราเนี่ย
อือฮึ
เอ่อเอ่อเอ่อพูดได้ว่าเขาณเวลานี้อยู่กับเราน่าจะดีกว่า
ครับ
ครับ
นะครับที่จะออกไปอยู่ตรงนู้นเพราะว่าอายุเอยหรืออะไรหลายอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างญี่ปุ่นก็เหมือนกันเซเรโซเองก็สนใจผู้เล่นเราหลายคน
ครับ อือฮึ
ครับ
ครับ
แต่ไม่ใช่ว่าอยู่ดีเป็นการเป็นพันธมิตรกันแปลว่า
ครับ
ไปเจลีกจะดีกว่า
อืม ไม่ ไม่ใช่ครับครับ
ไทยลีกสำหรับเด็กประเภทนี้หรืออายุประเภทนี้ไม่ใช่
อือฮึ
มันต้องดู มันต้องดูครับ
อือฮึ โอ้โฮ คือเรียกว่า ร ทางทีมก็ดูความเหมาะสมด้วย
อ่า
นะ ไม่ใช่แบบเฮ้ย
ไม่ใช่ว่าดึงปุ๊บก็ให้ดึงปุ๊บก็ให้
ดึงปุ๊บให้
นะฮะ
อ๋อ นะครับ
เดี๋ยวพอไปแล้วก็หมดอนาคตกลับมาคือไปแล้วทำอยู่ไม่ได้ก็กลายเป็นว่าเสียศูนย์ไปเลยกลับมาแล้วแบบหาตัวเองไม่เจอ
ครับ ใช่ เป็นไปได้ครับ
นั่นคืออันตรายที่สุด
นะฮะ
ครับ
นะครับ
ครับมาถึงตรงนี้แล้ว
ครับ
วันนี้คุณปวินได้ให้คำตอบอะไรมากมายกับเราแล้วก็แฟนบอลที่สงสัย
ครับ
คุณปวินมีอะไรฝากกลับไปถึงแฟนบอลบ้างครับ
ครับ
เรื่องแฟนบอลก็อย่างที่บอกนะครับผมเองก็ก็ขอบคุณแฟนบอลมาโดยตลอด
ครับ
ครับ
นะครับเพราะว่าทุกวันนี้สโมสรเติบโตได้ขนาดนี้ก็ถ้าเกิดไม่มีแฟนบอลมาช่วย
ครับ
ครับ
support นะฮะ ก็คงไม่สามารถเดินไปได้ขนาดนี้
อือฮึ
นะครับแล้วผมเองก็อย่างที่บอกปีนี้ ผมก็ จะขอ เอาของขวัญกลับมาให้ได้
ครับ
เหมือนปี สองพันสิบสี่ ที่ผมขอขอบคุณที่ได้รอมาประมาณ หกเจ็ด ปี
ครับ
นะครับแล้วก็ผมสัญญามา หก ปีก็ไม่ได้เลยเลยปีที่เจ็ดถึงได้
ครับ
นะครับพอมาตอนนี้ก็เริ่มเท่าไหร่แปด แปดปี
ฮะ
แปดปี
แปด
แปด
ครับ ครับ
แปดปีเข้าไปแล้วเพราะนั้นเนี่ยผมก็อยากจะมีอะไรกับ
ปีครับ
คืนให้กับทางแฟนบอล
ครับ
นะครับทุกคนด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกก็ ท้อได้ฮะแต่ท้อได้แป๊บเดียว
อือฮึ
นะครับผมเองก็หนึ่งในแฟนบอลจริงๆนะ
ครับ
ครับ
คือถ้าเกิดมันเป็นแบบเอ่อ เอ่อ Winning Eleven หรืออะไรก็ได้เนี่ยมันคง
ครับ
อืม
มันคงง่ายไปแล้วแต่นี่มันไม่ใช่ใช่ไหม
อ่าฮะอ่าฮะ
ครับ
ผมไม่ได้มีรีโมทคอนโทรลอยู่ในห้องผม
อือฮึ
ที่จะ control ผู้เล่นได้
ครับ
นะ control โค้ชได้หรือ control ใครได้เพราะนั้นเนี่ย
ครับ
บางทีมันก็อึดอัดเหมือนกัน
อือฮึ
นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าแฟนบอลเองก็ก็ก็เข้าใจตรงนี้แต่อย่างที่บอกก็คือเวลาเราเราแย่ผมก็ต้องขอบคุณที่
ครับ
ส่วนแฟนบอลส่วนหนึ่งก็ก็ช่วยด้วยนะครับเวลาเรา
ครับ
ดี ทุกอย่างไปตามเป้าทุกคนก็ happy รวม
ครับ
อือฮึ
ถึงผมด้วยเพราะนั้นก็ก็ยังไงก็ฝาก อย่าเพิ่ง หนีไปไหนอยู่
อือฮึ
ครับ
กับเราต่อไปเพื่อที่จะพัฒนาสโมสรนี้ไปอีกระดับหนึ่งครับ
ครับนั่นก็เป็นคำยืนยันแล้วก็คำตอบรวมถึงคำฝากถึงแฟนบอล
โอ้โฮ ครับ ใช่ครับ
ที่คุณปวิณ ภิรมย์ภักดีนะครับประธานสโมสรฟุตบอลบางกอกกลาสมาร่วมกับเราในวันนี้ทีมงานต้องขอขอบคุณคุณปวินเป็นอย่างมากนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ครับ ก็มีโอกาสเดี๋ยวโอกาสหน้าเชิญคุณปวินใหม่นะฮะคุณปวินเกิดทิ้งไว้แล้ว
อาจเป็นได้ครับ ครับผม
เวลาไม่พอหรอกมากๆกว่านี้
เพราะเรามีเรื่องวอลเลย์ด้วยนะพี่
อ่าใช่ใช่ยังไม่ได้คุยเลยผลงานดีมากนะครับอ่าครับและทั้งหมดก็คือ
ยังไม่ได้คุยเลย นะครับ ครับผม
The Rabbit ในสัปดาห์นี้นะครับเราทั้งสามคนนะครับขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปพบกับโค้ชจุนแล้วกลับมาพบกับ
ครับ ครับ
The Rabbit กันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะความพร้อมของเรานะเราพยายามเซตผู้เล่นไว้สองทีมนะจะเห็นได้ชัดว่าเรามีตัวเลือกเยอะขึ้นทุกตำแหน่งเราแบ่งให้เห็นได้ชัดเลยว่าเราสามารถทดแทนกันได้นะครับคือภาพหนึ่งแล้วนักเตะบาดเจ็บแทบจะน้อยมากนะทุกคนทำงานหนักจริงๆนะเห็นได้ชัดว่าทุกเกมเราได้ประตูนะเรามุ่งมั่นกับการยิงประตูแล้วก็จะมีเกมรุกที่หลากหลายขึ้นมีตัวเลือกในเกมรุกเยอะขึ้นพี่เชื่ออย่างหนึ่งว่าปีนี้เป็นเกมที่เล่นในบ้านเนี่ยทุกอย่างเราต้องใส่ให้เห็นเลยว่าเราทำงานเพื่อแฟนบอลจริงๆ นะครับก็เริ่มจากอุ่นเครื่องในซีซั่นปีซีซั่นที่ผ่านมาเห็นได้ชัดนะว่าเมื่อเป็นลีโอคัพหรือว่าบอลกับญี่ปุ่นนะเซเรโซโซก้าแล้วก็เกมอุ่นเครื่องที่เรามาอุ่นเครื่องต่างจังหวัดก็ทุกคนมุ่งมั่นแล้วก็มีภาพรวมที่ดีคือนะเกม เก้าสิบ นาทีเราวิ่งกันไม่มีหมดนะครับนั่นคือภาพดีที่พี่ได้จากเกม pre-season แล้วก็จุดสำคัญที่สุดความแข็งแกร่งของในเกมรุกนะนั่นคือบทบาทเรามีความรุกหลากหลายขึ้นนะครับก็เชื่อมั่นนะปีนี้นะเราทุกคนทำงานหนักพร้อมๆกันทีมงานสตาฟนักฟุตบอลนะเราเก็บตัวอยู่ด้วยกันนะครับเมื่อไหร่มีอย่างนี้เราทีมสปิริตเกิดแน่นอน ครับก็เห็นได้ชัดนะครับว่าทุกคนที่มาอยู่กับเรานะเราพยายามเราบอกแล้วว่ามาอยู่ที่นี่คือสปิริตนะครับเราครอบครัวเดียวกันทุกคนความผิดพลาดไม่ได้ทำให้เกิดความแตกแยกนะพี่เชื่ออย่างหนึ่งว่าเมื่อไหร่ทุกคนเปิดรับทำงานหนักพร้อมกันให้กำลังใจกัน support กันนั่นคือสิ่งที่พี่ปลูกฝังกับนักบอลชุดนี้นะพี่บอกตลอดเวลาว่าต่างชาติมาต้องทำงานหนักคนไทยเองที่อยู่ไม่ได้อยู่มานานแล้วไม่ทำงานอะไรไม่เอานะพี่เชื่อว่าอย่างหนึ่งสปิริตนะคนที่อยากจะเป็นผู้ชนะต้องทำงานหนักกว่าเขาแล้วก็ทำงานพร้อมๆกันเป็นทีมนะเราทำงานทีม support สตาฟทีมงานนั่นคือจุดหนึ่งที่จะทำให้สู่แฟนบอล ก็จริงๆนะเราเราก็พยายามจะให้เห็นว่าเรามีแกนหลักนะแต่ว่าในแกนหลักถ้าแกนหลักเราไม่ทำงานไม่หนักเราก็ไม่ไม่สามารถที่จะ fix ได้แต่ภาพรวมเรามีแน่นอนอยู่ในใจนะแต่ก็เราก็พยายามจะเลือกใช้สถานการณ์แต่ละสถานการณ์ว่าสิบเอ็ดตัวแรกเราคือใครแต่ก็เชื่ออย่างหนึ่งว่าเมื่อไหร่ที่ทุกคนรู้ว่าตัวเองเป็นแกนหลักและรักษาสภาพที่ดีได้แล้วก็ทำงานหนักได้โอกาสที่จะเป็นผู้ชนะแล้วก็ยืนระยะต่อไปนั่นคือสิ่งหนึ่งที่ทีมต้องการครับ ก็จริงๆอยากได้ในบุคลิกหลายๆจุดนะที่เรามองเห็นนะแต่ว่าในภาพรวมเราต้องต้องทำงานควบคู่การบริหารนะครับบางครั้งผู้เล่นที่เราอยากต้องการเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถที่จะไปเดินซื้อช็อปมาได้นะเราต้องยอมรับก่อนการบริหารแต่ละทีมเขาก็มีความแข็งแกร่งในเรื่องเงินเราต้องยอมรับว่าถ้าเราเอามาผู้เล่นมาหลักมาใช้แล้วเราไม่เอามาเอามากองเงินหลายคนแล้วทำงานเอาที่มีแล้วก็นะเสริมสร้างผู้เล่นดาวรุ่งเข้ามาแล้วก็เราใช้ผลประโยชน์จากดาวรุ่งพวกนี้เป็นแกนหลักในอนาคตเราสามารถมีมูลค่าในอนาคตที่ดีได้พี่เชื่ออย่างหนึ่งว่า academy เราแข็งแรงนะทีมสำรองเราแข็งแรงนะเด็กพวกนี้จะเป็นจุดแรงผลักดันไม่ต้องไปเสียเงินใช้จ่ายในการซื้อตัวผู้เล่นต่างชาติหรือตัวหลักมาครับ ครับสำคัญที่สุดนะผมทำงานนะครับผมแข่งกับตัวเองมาตลอดเวลาแข่งทุกอย่างนะทั้งชีวิตมาบอกแล้วว่าเราทำงานเพื่อสโมสรนะทุกคนทำงานหนักทีมงานสตาฟทุกคนรับรู้กับความรู้สึกว่าทุกคนมุ่งมั่นกับผลงานของปีนี้แล้วเราเชื่อว่าเรามีโอกาสได้เลือกได้เริ่มต้นได้มีระบบที่ชัดเจนมีตัวผู้เล่นที่หลากหลายเข้ามานั่นคือตอบโจทย์เราได้นะครับอยู่ที่ตรงนี้นะว่าเมื่อไหร่ที่ถึงเวลาแข่งขันทุกคนทำงานพร้อมๆกันสปิริตแฟนบอลทีมงานทุกอย่างเดินกันเป็นหนึ่งใครมาอยู่กับเรามาเจอเรา ผมว่าเราสามารถเอาชนะได้กำลังใจสำคัญที่สุดนะครับคนทำงานทุกคนอยากได้กำลังใจก็อยากได้กำลังใจตรงนี้ทีมงานสตาฟนักฟุตบอลทุกคนอยากได้เสียงเชียร์ทุกครั้งที่อยู่ในลีโอสเตเดียม